ท่านนายกอุ๊งอิ๊งนะคะ
ครับอืม
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย วันนี้เลย ยี่สิบสี่ สิงหาคม
ครับ
บอกว่าจะลงพื้นที่ไปในจังหวัดน่านไปติดตามสถานการณ์การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ
อาอืม
ที่ได้รับผลกระทบ
ครับ
ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะไปพูดคุยปัญหาน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องนะคะ ท่านก็บอกว่ามีความห่วงใยนะ ก็เลยจะลงไปที่จังหวัดน่าน รวมไปถึงลงไปที่จังหวัดแพร่ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
ในฐานะที่เป็นทั้งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยร่วมกับสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ ขณะที่ส่วนของรัฐบาลเนี่ยนะคะที่ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่ในวันที่ ยี่สิบห้า เช่นเดียวกัน แล้วก็จะแยกกันอย่างชัดเจนนะคะ เพื่อ ความช่วยเหลือเพื่อให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนให้ครอบคลุมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่ทราบข่าวก็ส่งแรงใจถึงทุกท่านเป็นอันดับแรกเลยนะคะ
ครับ
ขณะนี้เนี่ยสสภาคเหนือทุกท่านของพรรคเพื่อไทยได้ลงพื้นที่กันแล้วเรียบร้อย
ครับ
ก็คงคือเพื่อไทยเนี่ยเขาเขาอยู่โซนภาคเหนือกันถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น
อาด้วยใช่
ภาคเหนือเนี่ยก็คงจะต้องดูแลกันเป็นพิเศษ รวมไปถึง ท่านทักษิณชินวัตรเนี่ยก็อยู่ทางนั้นด้วยเนี่ยนะคะซึ่งเป็น
อา ใช่ครับอืม
นะ
ท่านอดีตนายก
อดีตนายกนะคะ
อา
รวมไปถึงคุณพ่อของท่านนายกอุ๊งอิ๊งของเราปัจจุบันนี้นะคะอ่าโอเคค่ะคุณผู้ฟังเป็นห่วงทุกท่านนะที่อยู่ภาคเหนือด้วยนะคะ
ด้วยอืม ครับ ครับ อา ใช่ครับผม